หนึ่งเคล็ดลับค่ะที่อยากจะมาบอกพวกเราทุกคนนะในการเพิ่มสนามพลังภายในตัวคุณเอง ให้คุณมีพลังงานที่สูงอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือสถานที่ค่ะ โดยเฉพาะนะคะสถานที่ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ มันสำคัญมากๆ เพราะว่าใครหลายๆ คนเคยไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไหมที่ไปแล้วรู้สึกแบบอย่างเช่นคาสิโนแบบเนี้ยเมื่อคุณแค่เข้าไปเท่านั้นน่ะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่ความโลภจิตคุณจะเริ่มรู้สึกโอ๊ยฉันปวดหัวนู่นนี่นั่นนี่คือพลังงานทั้งหมด เพราะคุณกำลังแอบสอบพลังงานจากสถานที่เข้ามาสู่สนามพลังออร่าในตัวคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำและทำอย่างง่ายๆด้วย ก็คือแค่มาอยู่ในสถานที่ดีๆ แบบนี้ค่ะ มารับพลังงานดีๆ มารับพลังงานบริสุทธิ์ กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาฟังเสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติ เสียงลมกระทบใบไม้ สถานที่จึงมีความสำคัญมากๆนะคะ ในการเพิ่มสนามพลังออร่าภายในตัวคุณเอง ใครในที่นี้เคยไหมไปในป่า ไปเที่ยวทะเล ไปภูเขา คุณแค่ไปอยู่เอาตัวเองไปอยู่ในที่นั้น เพียงแค่นั้นค่ะ คุณหายใจเข้า 3 4 5 ที่คุณเริ่มรู้สึกสดชื่นและมีความสุขแล้ว เพราะว่าพลังงานมันถูกการถ่ายเทกลับเข้ามา เติมพลังงานเติมสนามออร่าภายในตัวคุณอย่างง่ายๆจริงๆ เพียงแค่เอาตัวเองค่ะไปอยู่ในที่ดีๆ เพียงแค่นี้ค่ะ พลังภายในของคุณจะยกระดับอย่างรวดเร็วด้วยความรักจากหัวใจนะคะ ที่อยากจะบอกเรื่องนี้ ดังนั้นถ้าใครหลายๆคนนะคะ ดูคลิปหวายจะรู้ค่ะว่าชอบเอาตัวเองไปอยู่กับที่ดีๆค่ะ ที่ดีๆ โดยเฉพาะธรรมชาตินะคะ เป็นพลังงานความรักที่บริสุทธิ์มาก คุณจะสามารถเปิดหัวใจด้วยความรวดเร็ว และเมื่อนั้นค่ะ พลังภายในของคุณจะยกระดับตามขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อภายในคุณเปลี่ยนพลังงานภายในคุณเปลี่ยนนั่นคือสาเหตุค่ะ คุณจึงสามารถดึงดูดโลกภายนอกดีๆ บวกๆ อย่างใจคุณต้องการได้จริงๆ พยายามเอาตัวเองนะคะ ปรับพลังงานตัวเองไปอยู่ในที่ดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ พบกับหวายมินิม Positive Accessory พลังงานดีๆ เริ่มได้ที่ตัวเราเองค่ะ และเจอกันนะ